หมดแล้ว ตอนนี้ก็จะกลับมาแล้วค่ะ อิ่มมาก จะออกจากบ้านมะนาวแล้ว FC ได้สับปะรดสับปะรดไปกินแมลงค่ะดูวิวกันปะลมเริ่มแรงละ เห็นไหมนะลมเริ่มแรงดูต้นโพนี่สิ จะพาไปเที่ยวต่อนะแต่เหนื่อยละ เหนื่อยแล้วไม่มีแรงเดี๋ยวเลยไปอีกสักหน่อยก็ได้ก่อนขับรถกลับ ลมมันแรงอ่ะถ้ามีพายุเดี๋ยวเราก็ขับกลับ จริงๆจะไปต่อนู่นก็เลยนู่นละค่ะ ท่าหลวงแล้วก็โคกสลุงไปต่อได้เลยนะ แต่นี้มันบ่ายแล้วเนาะเราไปที่ละวันพอไปทุกที่ไหวกลับบ้านเดี๋ยวเอวเคล็ด เอวเคล็ดไม่ไหวเลยต้องไปพักผ่อนแล้วค่ะนอนแล้วเพราะว่า ถ้าจะไปอีกเดี๋ยวมันจะมืดเกินเนาะร่างกายจะไม่ไหวไป FC กลับตรงนี้แหละเนาะ วันหลังเราไปต่อนะเนี่ยมันเป็นน้ำเอาขับชมวิวสักหน่อยก็ได้เดี๋ยวจะว่าไม่เจ๋ง เดี๋ยวจะว่าโอ้ยไม่เจ๋งมาถึงนี่ละ อ้าวสิว่าฉันบ่เจ๋งเนาะ อาจจะเบื้องน้ำอาจจะเบื้องน้ำกัน เดี๋ยวมันสิว่าโอ้ยมาหอนี่คือมันเลี้ยวกลับว่าสู่ ซ้ายมือเป็นแม่น้ำนะทุกคนมาเล่นน้ำก็มีนั่นน่ะ เป็นท่าลงเล่นน้ำได้นะคะ เอาจักหน่อยบอกโอ้ยเล่นไม่ไหวแล้วมันฮ้อน เดี๋ยวตอนเย็นน่ะวันหลังจะมานี่นะมาเย็นๆหน่อยมาเล่นน้ำนี่ไงมีคนเอาน้ำมาเล่นเรือพาเที่ยว FC อ๋อ ลงเล่นน้ำได้น่าจะเป็นเหมือนหาดเนาะ แต่ตอนนี้คงลงไม่ได้แล้วมันแดดนะคะให้ดูนะคะเนี่ยเบิงซองเบิงซื่อๆนะ เดี๋ยวสิว่าสันบ่แน่นอนมาอยู่มือหลังก่อนมือนี่ สันไม่ไหวแล้วเห็นไหม เพราะว่าอันแดดสัญญาณแหล่แค่นี้ก็แหล่หมดแล้ว แต่ว่าฝรั่งมักแหล่ๆด้วยเนาะ เดี๋ยวมือหลังมาก่อน FC สันเมื่อย นี่นะโครงการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อฝูงชน โอ้น่าลงเล่นน้ำได้อยู่เนาะมีเสื้อมีอะไรลงเรือ ไว้มือหลังเนาะ โอ้ยเห็นใจสันเนียสันเมื่อยนู่นไปได้อีกค่ะไปถึงนู่นเลยท่าหลงท่าหลวงตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะเห็นไหมเนี่ย ก็จะมีบริการเรือพาเที่ยวมีเสื้อใส่ แต่ว่าสันเบิดแห้งเข่าแล้วเนาะมือหลังป้าใหม่เนาะ FC เนาะ วนตรงไปอีกก็หนุนน้ำทั้งนั้นเลยป่ะ ว่าเป็นอย่างมือหลังจังมา บ่ไหวก็เอาซ้ำที่ไหวแหละนี่ค่ะ เนี่ย ท่าเรือลงไปแบบพาเรือเที่ยวเนาะต้องมากันเยอะๆ ไป กลับบ้านก่อนเบิดแห้งแล้วขึ้นฮอดแอร์อยู่บ้านน่ะมันเนี่ย สิอาบน้ำเปิดแอร์นอนแล้วอยู่ต่อบ่ไหวปวดหลังปวดเอว มาเราขับรถเลาะรถไอ้ริมตลิ่งไปขี้เกียจขึ้นถนนใหญ่ บ่มากขึ้นถนนใหญ่มันฮ้อน อิ่มแล้วก็เมือเท่านั้นตั๊วเนาะ คนว่างงาน คนบ่มีเวียก <laughs> บ่มีเวียกจังใด ฉันเฮ็ดงานเด้นี่ งานฉันยูทูบเบอร์ บ่เฮ็ดงานจังใด ฉันขยันโพด เฮ็ดงานลางเทื่อ 25 ชั่วโมงพุ้นเนาะ แม่นบ่ ก็กดไลค์กดแชร์เด้อ FC เด้อ อย่าให้ฉันผิดหวังนะ เข้าใจบ่ นั่งเว้าผู้เดียวแผ่แว่ไปไสผู้ใดก็งง ยายนี่มันเป็นหยังวะ มันคือเว้าผู้เดียว โอ้ย เว้าผู้เดียวจังไหน เว้ากับ FC Ladies and gentlemen, right now I'm retired. We go home. We go take a nap. โอ้ อิ่มละ FC ขนมเต็มรถเลย หมากไม้เต็มรถ เอาไว้กินมื้อแลง กินได้อีกสองสามมื้อ แล้วก็จั่งว่ากันไป เฮาสิเดินทาง เราจะไปเที่ยวลุ่มแม่น้ำโขงกันนะคะ ลำน้ำพองล้นนองริมฝั่ง สองฝั่งสะพังด้วยมวลพฤกษา อ่ะ ขับรถไปนำให้ FC เบิ่งวิวนำ เดี๋ยวสิว่าบ่เจ๋ง น้ำระคองไปใจมา เบิ่งสายตา สาวบ้านป่าพิงระชม โอ้สาวเอ๋ย ไม่เลยงามเศร้า ขอกับเจ้าสักคำได้บ่ หรือมีนางอื่นเลอเคียงข้าง นั่นมันมืดมาก จะไม่สนใจ โอ้ แดนสวรรค์ นี่นะครับ ทางกลับวังม่วงซิตี้ ตรงไปเราเลียบเขื่อนไปดีกว่า เราไม่ออกถนนใหญ่ เดี๋ยวเราไปหาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บุพเพเสกสรรบันดาลให้มาเยือนถิ่น อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ้าว สิเอาให้ FC เบิ่งกับต้นไม้มาบังอีก โอ้ย ทำไมเอาใจยาก จะเริ่มหอร่วมนาทำกิน ร่วมฝันฝันทุกสิ่ง สวยทุกที่ FC เท่านี้ก็ต้มหนักหนา แล้วยังจะมา ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน ไม่เคยนึกโกรธ คิดทวงโทษเธอ เบิ่งวิวเบิ่งวิว แล้วใครกันเออนักเท่าตัวฉัน อย่าเย้ยเยาะกัน แล้วฉันจากไป เฮ้ยเบิ่ง FC ชาวประมงก็หาปลาแบบชีวิตอย่างเงี้ย นี่แหละชีวิตที่มีความสุข FC เอ้ย ฝูงมัสว่ายแหวกน้ำใส วนเวียนไปในสายวารี มวลบุปผชาติหาดภูเขางาม สาวแมวเชเรมแก้ม สดสี กายใจพี่เพิ่งนี้เพื่อชาติไทย โอ้ FC วันฝนจะตกแล้วดีแล้วที่เราคิดกลับานเห็นไหมคะเนี่ยสงสัยวังม่วงพายุจะเข้าแล้ว ช่วงนี้ฝนจะตกเกือบทุกวันเลยนะ สวัสดีค่ะ คุณ FBI ป้าสารวัตรปราบปรามป้าไปเที่ยวที่ไหนครับ มาเที่ยวที่ริมเขื่อนสักป่าสักจ้า นี่ค่ะคุณ FBI โอ้ขอบคุณนะคะ เข้ามาทักทายเบิงเบิงงามบ่ นี่ค่ะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สวยมากนะคะ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแล้วก็บ้านมะนาว แล้วก็บ้านท่าลิดแล้วก็ติดกับวังม่วงนะคะ มาเที่ยวพักผ่อนกันได้นะคะ เสาร์อาทิตย์นี่ค่ะ อาหารการกินบ้านมะนาวก็ถูกอร่อยนะคะส้มตำอร่อยต้มยำอาหารตามสั่งมีหมด หมากไม้นะคะหมากสับปะรดหมากพร้าว หมากอะไรนะมีทุกหมากนะคะ ดิฉันกำลังกลับบ้านนะคะดิฉันหมดแรงแล้ว มาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ไปดูคลิปนะคะ ขอบคุณและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็น วิวงามค่ะบ่เมื่อยฉันสิอยู่ต่ออยู่แต่ว่าฉันเพลียแล้วบัด เป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเองค่ะ ถ้าเหงื่อออกแล้วเพลียก็อยากจะกลับไปอาบน้ำ เพราะถ้าไม่กลับเหงื่อมันแห้งมันจะแสบตัว วิวสวยมากเลยค่ะ ดูสิ ป้าสูเป็นตาสะออนเนาะ เนี่ย ขนาดฉันมาดูดูฉันยังมักเลย ติดถนนเลยนะคะ เป็นริมเขื่อนป่าสักตอนนี้น้ำกำลังเยอะค่ะ ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนวันละ500 ล้านลูกบาศก์ ปกติน้ำจะไม่สูงขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้น้ำมาจากที่อื่นเนาะ ค่ะทางไปพัฒนานิคมวังม่วงก็ไปทางนี้ก็ได้ น้ำขึ้นมาเดี๋ยวก็ถึงขอบริมมันก็ไม่ท่วมนะคะ FC เพราะว่าเขื่อนป่าสักเรา มีเพื่อนนะคะทั้งสองคนเนาะเราพา พาครอบครัวพาหมู่มานั่งกันทั้งสองคน FC เอ้ย ปูสาดเอาเก้าอี้ปูนอนเล่นเบิดมื้อเล่นเลย แต่ว่าสันมาดูนะ เนี่ยมานอนเล่นใต้ต้นไม้นะน้องหมาน้องแมวเอาอาหารมากินโอ้ยสบายหลับตุยนุยนุย ตอนค่ำจากเมื่อบานมีความสุขไปวันๆกับ FC เหมาะกับวัยเกษียณมากเลยนะคะ บ่ต้องไปคิดหยังหลายเฮ็ดงานมาจนเฒ่าจนนั้นบ่ต้องมาคิดอยากรวยอยากหยังตอนนี้ดอก อยู่แบบมองๆแม่ๆขออย่างเดียวร่างกายไม่เจ็บป่วยสุขภาพดี ถ้าจิตใจเราดีสุขภาพดีมันก็บ่ค่อยป่วยหรอกค่ะปวดหัวตัวร้อนอะก็ย้อนคิดหลาย อย่าไปคิดมันหลายค่ะ เมื่อยซื่อๆฟังเพลงน่ะฟังเพลงมันจะทำให้สุขภาพจิตเราดี นะคะ ไปฟังแต่เรื่องเครียดๆคนว่ากันด่ากันอย่าไปฟังอ่ะอย่างนี้โลด มัวมันบ่ม่วนคือฟังเพลงดอก จักสิไปรับรู้หยังเขาด่ากันเขาบ่มีหยังมีแต่ความอิจฉากันอย่าไปฟังขึ้นไล่มากก็ด่ากันไปแว่เพราะว่าโอ๊ยบ่อยากฟังดอก ไปสิสวยสิรวยกว่าก็แล้วแต่โตเถอะ อย่ามาด่าสันอย่ามาใส่ร้ายอย่ามาบูลลี่คนอื่นแล้วกัน เดี๋ยว FC ฉันเข้าไปเบิ่งกันเด้อ อ่ะตรงนี้มันเป็นหยังเนี่ยโอ้เขาสร้างบ้านขายบ่ งามเนาะ วินวันมินิมาร์ทเนี่ยแถวนี้มีรีสอร์ทมีมินิมาร์ทโอ้บรรยากาศเนาะ สุดยอด FC ผู้ใดเด้อมาพักดีก็ได้เด้อค่ะ FC มีห้องพักไว้ให้พักอย่างดีนะคะ มาโหลดมาหาความสุขใส่เจ้าของเนี่ย มีเงินมีทองก็มาซื้อบ้านแถวนี้พักผ่อน บ่ต้องไปแข่งกับผู้ใดหลายค่ะ กินบำนาญไปสบาย ดูแลสุขภาพตัวเองให้มันดีๆ อยู่ไว้สัก99ค่อยตาย กันเครียดหลายเดี๋ยว70ก็ตายแล้วผู้ลางคนมัน50ก็ตายแล้วด่าคนหลาย ตายทั้งเป็นก็คือบางคนนะเนาะ ด่าผู้นั้นผู้นี้ไล่ฟ้องเขาเจ้าของสิตายทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ตอนนี้เป็นยังไงไล่ไล่โอ้ยฉันผ่านมาแล้วตรงนั้นนะฉันหลุดมาจากอันขุมนรกตรงนั้นแล้ว FC เบิ่ง แนมเบิ่งอันนี้เป็นสะพานเด้อ น้ำขึ้นก็จะสวยมาก สันนี่มักธรรมศาสตร์แฮง FC เบิ่งคือควายหลายแท้ FC เบิ่งคือควายหลายแท้ FC เบิ่งควายหลายหลาย โอ้ยจักเป็นหยังดอกฉันก็อยากสิสู้ จักมันเป็นจั่งใดดอกเนาะ กล้องนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ มือไปซูนก็หายเบิด เดี๋ยวเน็ตมีเดี๋ยวเน็ตบ่มีจักแม่นหยังเป็นตาเบื่อหน่าย แถวนี้เน็ตอาจจะอ่อนหน่อยถ้าเกิด ตัดใจลำบาก แฟนจากบ่มีทางเดิน อยู่กันมา ตั้งดนบ่มี วี่แววเอาเป็นหยังมันคือบ่มีภาพล่ะใส่บังเด้อ โอ้ยมันเป็นจั่งใดวะ คือบ่มีภาพ FC ฉันก็งงอยู่ ปิ้นไปปิ้นมาก็บ่เห็นภาพมันเป็นจั่งใดอะ โอ้ยเนาะ สิหมุนจั่งใดเนาะมันเป็นจั่งใดนะ มันคือดำจือลือจั่งซั้นน่ะ มันคือแหล่จังซั่นล่ะ โอ้ยเป็นตะเบื่อหน่ายแท้เนาะ มันคือจอดำจังซั่นล่ะ FC จักมือไปซูนหยังก็บ่จักเว้ย ฉันอุตส่าห์สิพา FC ปิ้นเข้าปิ้นออกก็มันยังจังซั่นล่ะ FC ว่าเน็ตมันบ่มีเนาะ ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูแก้มลิงซะหน่อย ลงแล้วขึ้นใหม่บ่มันดำจังซั่นเด้อเดี๋ยวจอดรถลงขึ้นใหม่ดีกว่าไปดูแก้มลิง บรรยากาศฝนจะตกเนี่ยสวยงามมาก มีเสียงเอียง ยามแจ้งก็ยังบ่ฟัง ตัดใจลำบาก แฟนจากบ่ฮู้สั่นบ่ เอ้ย มันเป็นหยังอ่ะเน็ตบ่มีติหรือว่าจังได เดี๋ยวต้องลงแล้วขึ้นใหม่ไหม FC มันเป็นยังไงกัน มันเป็นอะไรกันนะ เธอบอกรักฉันมา ว้าวมีแกะน้ำ FC เห็นแกะบ่จอฉันดำไปฉันก็บ่ได้บ่เห็นว่ะ โอ้ย FC เดี๋ยวฉันลงขึ้นใหม่กัน แน่บ่เห็นอย่างเลยดำคีรีคีรีเลย เดี๋ยวไปถ่ายตรงแก้มลิงใหม่นะ FC รอแป๊บหนึ่งนะข้างหน้าแก้มลิงแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายใหม่ค่ะ ตรงแก้มลิงนี่ก็สวย อยู่กันมา ดังดนบ่มีวี่แวว สัญญากันแล้วทุกบ่ยากก็บ่อยากเห็น คนเขาก็เริ่มมาหาปลากันแล้วเมื่อเช้าที่เรามากัน แค่เพียงหนึ่งครั้ง เฮ็ดให้เจ้าช้ำใจบ่เป็น หรือเบื่อบ่อยากจะเห็น เลยเป็นต้องกำลาจาก ผิดหวังอย่างแฮง มานอนตะแคงฮ้องไห้ ก็เลยนอนหงาย เอามือขึ้นก่ายหน้าผาก จนเสียงไก่ขัน จนแจ้งก็ยังบ่หา ตัดใจลำบาก แฟนจากบ่ฮู้ซั้นบ่ โอ้กุหลาบแดง เป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเย้า เร้าใจให้รักเริ่มจืน น้ำกุหลาบขม เพ้อใจสั่นจนเหงายวน แต่ท่านมาท้องลำครวญหัวใจสลาย วันคืนล่วงเลย เห็นกุหลาบกลีบกระจาย ใจหายเสียดาย สิ้นสุดกันแล้วหรือเล่า อ้อนวอนเท่าไร เธอก็ไม่กลับหวนคืน เธอให้ฉันนั้นกล้ำกลืน เธอจากไปแล้ว โอ้กุหลาบแดงนั้นไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น ราตรีไม่เคยหวั่น ฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ โอ้กุหลาบแดง เป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเย้า เร้าใจให้รักนั้นเจอ น้ำกุหลาบขม เอาเพลงใหม่ เพลงใหม่ วันธรรมดาชาวบ้านขายของไม่ได้นะ FC ไม่มีใครมาเที่ยว ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็พอได้แต่ตอนนี้ไม่มีที่ตั้งจะขายของแล้ว ก็หากินแบบธรรมชาติเนาะ แต่ว่าสันมักวิวจังสี่กันบ้านสันอยู่แถวนี้นะสันสิเอาสาดมาปูนอนสิมาไล่คอนเทนต์ FC เบิงเบิดมือเบิดเว้นสิมาตกปลากระพงไปกินสิมาตกปลาอัน ปลาหยังเกาะ ปลาบึก โอ้ยก็ลงไปถ่ายรูปค่ะแกย้ายระวังกิ่งกะลอคะแลเด้อ โอ้ยสิเอาวิวงามหลายปานนั้นมันสิตกดอกเด้อยายเอ้ยสันสิบอกสิให้ยืนอยู่ซื่อๆกันเฮางามมันก็งามแล้วแหละบ่ต้องลงไปปานนั่นดอก คนมันสวยยืนอยู่ซื่อๆยืนอยู่กลางถนนมันก็สวยแล้วบ่ต้องลงไปเกาะกิ่งไม้อันคันกิ่งไม้เฮียมันก็สิตกกิ่งคลอคแลคลอคแลลงก็สิว่าสันบ่บอกบ่เตือนอีกล่ะเอ้ย เนาะ FC เนาะนี่โอ้ โอ้วันธรรมดาก็มีของขายเดี๋ยววันพุธก็มีเตี่ย อ๋อวันพุธก็มีขายอยู่โอ้แต่ว่าคนมันน้อยเนาะ สมัยมีแต่ลูกชิ้นกินหลายก็เบื่อลูกซุ่งลูกชิ้นโอ้ยเนาะ น้ำกุหลาบขม อ๋อสงสัยช่วงนี้น้ำหลายชาวบ้านก็มาขายของอยู่ได้นั่นเดี๋ยววันพุธ เอาวันพุธก็มาตั้งละติค่ะ บ่ฮู้ได้นี่ว่าวันพุธก็มีขายนึกว่ามันมีแต่วันเสาร์อาทิตย์ FC ก็มาเที่ยวกันเด้อค่ะเด้อ มีของขายอยู่ด้วยล่ะบ่อดบ่อยากดอก น้ำกุหลาบขม เพอใจคมเจ้าเย้ายวน แต่ความหมายนั้นว่าเธอมันเปลี่ยนไปแล้ว ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น วันปีหมื่นพันไม่เคยคลาน ฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ โอ้ยน่าเสียงก็ดีเนาะ โอ้ยเสียงดีปานนี้คือบ่ไปเป็นนักร้องแล้วโอ้ยตะกี้ก็เป็นนักร้องอยู่ น้ำหลายฉันมักน้ำ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงรอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอาย บอกคนทางบ้านจังใด เอางานเมืองนาแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อทำใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอ้าย ก็อย่าหันน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเถอะ หยิกใจอย่าเพ้อไปต่อ ฮักน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮัก แต่ฮักบ่ได้ก็หนุ่มเมียเผลอ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง เอาฟังเพลงหยังอีก ฮ้องได้เบิดทุกเพลงนั่นแหละ แต่ว่าบ่จบจักเพลง ปลายฟ้า ได้ส่ำนี่ล่ะ เออ สิเบิ่งหาเพลงกันเด้อ เอาเพลงม่วนๆ กัน สิฮ้องเพลงก็จำชื่อเพลงบ่ได้เนาะ โอ้ย กับนักฮ้องกิตติมศักดิ์เนาะ โอ้ แก้มลิง FC เดี๋ยวเราจะไปแก้มลิงกันดูสิ อันพ่อก็มีรถมีหมู่อยู่ด้วยล่ะ แก้มลิงเนาะ เออ ไป เราลองไปดูแก้มลิงดูสิ วนเรือน้อยลอยวน ในสายชลห้วยระหาง มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตา โอ้ย จอดำจังสิ เอาใหม่ก่อน FC ฉันบ่เห็นวิว ฉันย้าน FC บ่เห็นวิว มา ลงใหม่ก่อน แนมบ่เห็นวิว บ่เอาดอกจังสิ ไผสิมาเล่นนำ เดี๋ยวมาอีกช่องหนึ่งนะคะ มาช่องแพตตี้นะคะ แพตตี้ แพชรัชแนล โอเค